ข้อดีของสังกัดของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงเพิ่มขึ้น นอกเหนือไปจากการปักตะกร้าทั่วไปครีเอเตอร์ปกติปักตะกร้าร้านเดียวกันแต่ครีเอเตอร์ของสังกัดเราเนี่ยปักตะกร้าร้านเดียวกันเลยนะ แต่ว่าเราเนี่ยจะได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงกว่า ข้อที่ 2 ค่ะ เราจะได้มีโอกาสในการร่วมแคมเปญพิเศษต่างๆ ที่ TikTok มีให้ และเป็นแคมเปญที่ให้สำหรับครีเอเตอร์ในสังกัดเท่านั้นและข้อที่ 3 ค่ะ ก็จะมีการชี้เป้าสินค้าด้วย รายสัปดาห์ รายเดือน ไม่ใช่แค่การชี้เป้าว่าช่วงนี้ขายอะไรดี แต่เราจะมีการชี้เป้าว่าอีกประมาณ 1-2 เดือนข้างหน้าต้องขายอะไร อันนี้คือสิ่งที่ครีเอเตอร์ต้องการมากที่สุดค่ะ ทางสังกัดของเรานะคะ จะมีคูปองคอย support ให้กับครีเอเตอร์ในสังกัด ต้องบอกว่าคูปองด้วยความที่สังกัด Shopgenix เนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ดังนั้นสังกัดของเราค่ะ ได้คูปองเยอะที่สุดในประเทศไทย ใครที่เข้ามาเป็นครีเอเตอร์ในสังกัดของเราเตรียมรับคูปองแน่นๆจุกๆไปเลยค่ะ และต่อมาค่ะก็ได้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการทำคลิป เราเป็นมือใหม่ทำยังไงให้เรามียอดขาย100บ้าน 200 ออเดอร์ต่อวันทำยังไง การไลฟ์สดไลฟ์สดยังไง ให้ไลฟ์ปุ๊บมีออเดอร์เข้าปั๊บทันที และสิ่งที่สำคัญยังมีเทคนิคเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็น AI ไลฟ์สดการใช้เทคนิคที่เป็นโปรแกรมพิเศษเฉพาะของสังกัดของเราเท่านั้นด้วยค่ะ คนที่อยู่ในสังกัดของเรานะคะ ก็จะได้มีโอกาสรับงานรีวิวด้วย ไม่ต้องไปหางานเองค่ะ แต่ว่าสังกัดของเราเนี่ยจะคอยเสิร์ฟงานให้กับพวกเราค่ะ นอกจากจะได้ค่าคอมมิชชั่นจุกๆ แน่น ๆ แล้วยังได้ค่าจ้างการทำรีวิวด้วยโดยที่เราไม่ต้องหางานเองค่ะ ทักทายพูดคุยกันได้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สังกัด Shopgenix ค่ะ